สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีเมืองต่อไปเป็นการอธิบายเป็นงานในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของการออกแบบโปรแกรมการแก้ไขปัญหา จากที่พวกเราเข้าใจนะครับว่าด้วยเรื่องในส่วนของ การ สร้างโปรแกรมเราก็ต้องมีวิธีการออกแบบโปรแกรมการแก้ปัญหานั้น การออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาปัญหานั้นควรออกแบบให้ครอบคลุมทุกกรณี ตามขั้นตอนที่โจทย์กำหนด และเราอาจนำขั้นตอนนี้ไปใช้ได้หลายๆ ครั้ง ตามต้องการได้อีกด้วย ตัวอย่างการสร้างเครื่องคำนวณสำหรับการบวกเลขจำนวนเต็ม สองจำนวน วิธีการปฏิบัตินะครับ เราก็ต้องระบุปัญหา โจทย์ต้องการให้เราสร้างเครื่องคำนวณจำนวนเลขสำหรับบวกเลข สอง รวบรวมข้อมูล เราทราบว่าข้อมูลที่นำมาบวกกันเป็น เลขจำนวนเต็ม สองจำนวน เมื่อบวกกันแล้วผลลัพธ์ที่จะได้มาก็จะเป็นเลขจำนวนเต็มเช่นกัน ข้อสาม วางแผนการแก้ปัญหา เราจะแก้ปัญหานี้ โดยรับค่าตัวเลข แต่ละค่าเข้ามา ค่าเก็บไว้ใน A ค่าที่สองเก็บไว้ใน B จากนั้น นำทั้งสองค่ามารวมกันเก็บไว้ใน C ข้อสี่ แก้ปัญหา เราอาจจะเขียนลำดับขั้นตอนการแก้เป็นภาพหรือเขียนเป็นขั้นตอนได้ดังนี้ ดูจากรูปทางด้านซ้ายก่อนเนาะ A มีค่า A B คือค่า B แล้ว A บวก B จะได้ C ผลลัพธ์ก็จะออกมาลักษณะนี้ เขียนในรูปแบบผังงานอัลกอริทึมจะได้ลักษณะก็คือ หนึ่ง เริ่มต้น นำค่าเก็บไว้ใน A สอง นำ ค่าที่สองเก็บไว้ใน B นำ A กับ B มารวมกันใน C แสดงผล C จบการทำงาน คราวนี้ คุณครูก็เลย ให้พวกเราฝึกทดสอบ ทดสอบ และประมวลผล ลองทดสอบ การบวกระหว่าง สอง กับ สาม จากขั้นตอนการแก้ไขปัญหาแบบขึ้นทดลองค่าแรกเป็น สอง จากนั้น ให้กำหนดค่า สอง เป็น สาม ระหว่างการทำงานก็คือ สอง เนี่ย มาบวกกับ สาม ก็จะเท่ากับ ห้า จะแสดงผลลัพธ์ที่ได้เป็น ห้า จากการออกแบบขั้นตอนการแก้ไขปัญหาวิธีนี้ จะเห็นว่าขั้นตอนที่ออกแบบก็แบบขึ้นสามารถนำไปใช้กับตัวเลขต่างๆได้ และค่าตัวเลขหรือข้อมูล input เปลี่ยนแปลงไปผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามด้วยนั่นเองนะครับ แต่วันนี้คุณครูก็เลยจะให้พวกเราในส่วนของ ใบงาน ที่ให้พวกเราฝึก การเขียนผังงาน ที่กำหนดให้ นำข้อมูลที่ได้รับมาสร้างผังงานตามรูปแบบทางด้านซ้าย ข้อมูลมีอะไรบ้างครับ ก็คือมีค่า สอง มีค่า สาม สอง บวก สาม เท่ากับ ห้า เราจะเขียนลักษณะผังงานได้ดังนี้ หนึ่ง วาดรูปนะครับ เริ่มต้น นำค่าไปเก็บไว้ที่ A นำค่าไปเก็บไว้ที่ B อ่า เราก็จะใช้ในส่วนของนำค่าไปเก็บไว้ที่ สอง นำค่าที่ สอง เก็บไว้ที่ สาม นำ สอง และ สาม มารวมกันเป็น ห้า แสดงผล ห้า จบการทำงาน แต่ถ้าเขียนรูปแบบจริงๆ ต้องเขียนให้กว้างนะครับ เพราะการรับค่าจะต่างกัน แต่วันนี้ให้ฝึกแบบนี้ไปก่อน โอเค วันนี้คุณครูขออนุญาตจบการอธิบายใบงานไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พวกเรามีความสนุก สนุก ขอให้พวกเรามีความสุขสนุกในการทำงาน สวัสดีครับ